ขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณโป๊ปธนวรรธน์ด้วยค่ะ
โอ้โหขอเรียนเชิญคุณชายเลยครับ คุณชายของเราจะออกมาจากทางไหน
นี่
โอ้โห มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอาขอเสียงกรี๊ดให้คุณชายของเราหน่อย ออร่าผมหมดทันทีครับคุณแต้ว
สวัสดีค่ะ
พี่พบแบบดึงดูดออร่าของผมไปหมดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายๆท่านคงจะได้เห็นนะคะสำหรับภาพยนตร์โฆษณาที่คุณโป๊ปก็เป็นพรีเซนเตอร์เป็นปีที่2แล้วนะคะสำหรับโฆษณาตัวใหม่ของเราเป็นยังไงบ้างคะกับพรีเซนเตอร์ปีที่2ค่ะ
ครับผม ก็จริงๆก็ดีใจมากนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราได้มาทำงานที่นี่ครั้งที่สองแล้วเป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เหมือนกับ เราเป็นคนรักสุขภาพอยู่แล้วแล้วคือตัวใหม่เนี่ยมันเป็นสูตร Fit and Firm เป็น Smart Heart Gold สูตร Fit and Firm ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันก็เป็นตัวที่ดีนะทำให้รู้สึกว่าเราชอบออกกำลังกายเรารักษาสุขภาพเราก็อยากจะให้หมาของเราแบบว่ามีสุขภาพที่ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ทาง Smart Heart เขาได้ให้เรามาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะแล้วการทำงานของตัวแรกกับตัวที่2ที่มาเป็นพรีเซนเตอร์นี่คือต่างกันยังไงบ้างคะคุณโป๊ปคะ
ต่างกันเพราะว่าเราต้องไปเล่นกับเจ้าหมาสองตัวนั่นกับแบบจริงๆตอนถ่ายทำนี่ก็คือจริงๆเลยก็คือไป
ค่ะ
ต้องจับให้เขาวิ่งซึ่งไอ้พิกกี้เนี่ยตัวอ้วนๆลาบราดอร์เนี่ยคือ
ค่ะ
ดื้อมากอ่ะคือไม่ยอมวิ่งแล้วคือผู้กำกับจะให้วิ่งเราก็ต้องคอยดันก้นอะไรนะครับ อะไรนะฮะอ๋อนึกว่าคุยกับผม ก็เราก็ต้องแบบมันไม่เหมือนตัวเก่าตัวเก่าคือเราก็แค่
ไม่ต้องคุยด้วย ค่ะ
acting แบบเล่นเล่นของเราไปไม่ต้องจับหมาเท่าไหร่แต่อันนี้คือแบบเราต้องให้เขาออกกำลังกายเพราะอ้วนแล้ว
ครับผม โอ้ ครับผม
แล้วก็ให้เขาใช้
ค่ะ
Smart Heart Go Fit and Firm
ค่ะ
กับไอ้เจ้าตัวไอ้พิกกี้เนี่ยไอ้ตัวลาบราดอร์ส่วน
ค่ะ
ครับผม
อีกตัวหนึ่งก็คือคุณปู่
คุณปู่
คุณปู่นี่คือเป็นปั๊ก
ค่ะ
ก็คือน่ารักมากตัวนั้น
ครับผม
นะ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณโชสิตาเทียนสว่างนะครับรองผู้จัดการทั่วไปฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์นะครับขึ้นด้านบนเวทีนะครับเพื่อร่วมถ่ายภาพนะครับแล้วก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับโอ้โหวันนี้ตัวเอกพระเอกของเราเลยน้องสมาร์ทนั่นเองขาดไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
Thank you.
รางวัลด้วยกัน
โอเคครับ
สำหรับบ้านน้องหมาไฉไลนะคะท่านที่สองค่ะ คุณฐานิยาถนอมใจนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ 08403333 ตึ๊ดตึ๊ดนะคะ
ครับผมถาม
เจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแต่ว่าหลังจากจบพิธีปิดของเราแล้วกิจกรรมทั้งหมดยังไม่ปิดงานของเรายังไม่ปิดค่ะ และในโอกาสเดียวกันนี้
ยอร์กไชร์เทอเรียจากกรุ๊ป3ครับ
The five dogs see too many smoke.
และในกรุ๊ป6ครับจะเราใหญ่นะครับ
Nice, nice family dog.
บีเกิล
This trophy
เจ้าของถึงกับร้องไห้เลย นะครับผม
Hong Kong Kennel Club.
น้ำตาไหลด้วยความดีใจครับดีใจด้วยครับผม และสุนัขที่ได้รับรางวัล Reserve ได้แก่ไซบีเรียนฮัสกี้ครับ
Siberian Husky gets reserved. Congratulations.
กรรมการท่านเดินไกลหน่อยนะครับเพราะสุนัขตัวสวยอยู่ไกลครับและส่งให้ชิสุจากกรุ๊ป9ครับ
Third position goes to the Shih Tzu from Group 9.